คุณยายได้เลขบ่
อยากก็บ่นั่นได้ดอก
พ่ออุทิศ
มันบ่ถึงจะอยาก
เพิ่นคนมักเล่นเพิ่นคนมักเล่นคือกันพ่อใหญ่คนมักเล่นก็เลยมาถามว่าคือปลูกดอกไม้งามแท้เพิ่นว่าเพิ่นมักว่าซั่นถามแม่
อืม
มักดอกไม้อย่างย่ำก็หดเป็นที่หลังลานนะก็
เฮาติ
อีแม่ถือเลขอยู่บ่แม่
เฮ็ดสะอาด สะอาดความแม่นบ่
แม่
เพิ่นอันเพิ่นอัน
จ้ะ
แม่โชคดีบ่
นั้น
แม่บอก
เพิ่นให้อยู่แต่ว่าเอาบ่เป็นเพิ่นว่า
จ้า
เอาบ่เป็นลูก
โอ้คืองามแท้จ้าดอกไม้ดอกอีหยังจ้าแม่นี่เอิ้นดอกหยังจ้า
เอาบ่เป็น พุทธรักษา
โอ้คืองามแท้สีนี่แม่
อันนี้ที่โอ
นี่ล่ะหนูอยากได้สีนี่ล่ะ
ที่คือนั่นเนี่ย
อืม
เห็นไหม
นี่ล่ะพุทธรักษานี่นะ
มันออกจนพวงนวล
แต่ว่า
อืม
บ่ ตั้งแต่แม่ก็ได้ออกไปพุ่น
พุ่นน่ะ
ไปให้ ไปเฮ็ดอยู่ให้อีกแกงอีก
นี่ล่ะ ลูกอยากได้สีนี่ล่ะอยู่เฮือนมันบ่มีสีนี่
อันนี้โอ โอ
พี่โอ
โอ้ยยามฝนก็มาลองเอาล่ะเขาเจ้าก็มา มันมีอยู่อันนึงมันบ่งามเลยบ่เอาตาม มันซอย
งามค่ะ
มันอันน้อย
แต่ว่าส่วนมากก็จะเห็นแต่แบบนี้เห็นแต่อันนี้เนาะแม่เนาะเห็นแบบนี้เห็นแต่แบบนี้นะ
จ้ะ
แบบนี้
เด้อ FC เด้อมาเฮียนคนดวงเฮงเนาะแม่เฮา
อันนี้ เพราะว่าเพิ่นใจเย็นเพิ่นว่าเพราะว่า
เพิ่นโศกหมานดีดีเพิ่นว่าเพิ่นปลูกดอกพุทธรักษา
เราฮู้ว่าแม่มักนั่น เพิ่นก็เลยให้มานอนหนึ่งเอ้า นี่แม่ว่า แม่ก็เลยเอาไปบันหดน้ำก็แผ่ออกแผ่ออกเลยแล้วมันเขาว่าคันเราหักมันก็แพ้
แม่
มัน
ฟังแม่เฮาเว้า
มันก็บ่แพ้นอนเดียวอยู่นั่นแล้วเอาอีหล่าเว้า
ก็คือจังซื้อเลขเฮาอันขอให้ถือก็ถือได้อจ้ะแม่
ผมหัวลุกเลย แม่เดียว
นี่เด้อคุณยายเพิ่นอันปลูกอันดอกพุทธรักษาเพิ่นโศกหมานตลอดว่าซั่น FC เบิ่งโลด
แต่ว่างามคักสวนเพิ่นงาม
นะ
มันเดี๋ยวมันออกดอกเต็มอยู่นะจังไปมาเบิ่งงาม
งามเนี่ย
หลายคนเบิ่งเห็น
แม่พิมพ์เลยขอซื้อนำคุณยายไปปลูกเด้อค่ะ FC นี่ มาซื้อของนำคนโศกคนหมาน ซื้อดอกไม้ ดอกพุทธรักษาจ้ะอยากได้มาโดนแล้วแต่ว่าบ้านเฮามันมีสีสวยๆปานนี้จ้ะ
ผมว่านี่เรียก
แม่บอก
นี่เด้อคุณยายจะอัน
แต่ตัวนั้นล่ะ
ให้แล้ว
ใบลอตเตอรี่เราทานไว้หั่นน่ะแม่ว่าเอาเฮียนได้หลังนึง
ผู้ใดอันพี่น้องนี่บ่จ้ะ
จอย
แฟนเพิ่นื
อ ม
ว่าให้ลูกให้หลานไป
จ้ะ
ต้องข้อหรอกแม่ว่าต้องข้อออกดินไปน้ำกันนั่นแต่ละมันติดง่าย
พี่เอากันน่ะ
มันต้องติดง่าย
อันนี้มัน ใส่ขึ้นเนี่ยถุง
อันนั้นก็ติดบ่แม่ เอาไปก้าโลดนั่น
แม่ว่าแม่นนั่นนั่น ว่าแม่นค่าว่าแม่นดอกไม้แล้วลูกละ เอาหญ้าใส่หินย่ามเฮาตัดหญ้ามาควน
บ่
ไปยังนี่แม่
โอ้ยแม่ก็บ่เป็นลูกละ
เออเบิ่งว่านี่ยายขุดไปพ่อกัน
ไอ้พ่ออุทิศ <laughs>
คือห้องแอ๊ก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 ว่าซั่น
เออออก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 
ออกเอา <laughs> ออกอยู่
พุ่นน่ะ
เอา
คุณยายคุณยายจะให้โชคเฮาเด้อ
ว่าเอาลูกละ พ่อแม่
มากวนดอกไม้เนี่ยอัน
เอาคือสัตว์แจ๋วแท้ออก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 
นี่ ออกอยู่ลูก
ใส่โศกเฮาละ FC เอ้ยเบิ่งเด้อนำคุณยายเฮาคุณยายเบิ่งให้แน่ลูก
เอาเบิ่งใกล้ๆเอาให้
คุณยายเบิ่งให้ลูกแน่
เอาเบิ่งซะให้ผู้ใดเห็น
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
เฮ้ย
ตาเบียเห็นตัวเด้อตาเบีย
ออกเลยเอา
เห็นอยู่ในห้องตัวนี้
ธรรมดามันสิบ่ฮ้องเด้
ห้องนี่ตัวนี้
ออกแล้ว คุณยายเบิ่งให้ลูกโลด
โอ้ย
ลาเห็นตัวใดดอก
เห็นบ่
เอาให้
ยายบ่เห็น
ลูกหลานเห็น นะเอา
เอาล่ะเบิ่งให้ยายแหน่
นี่แม่ลาเป็นเลขหยังกับเลขหยัง มั่งว่าไทยเทวีบอกเลขได้มาเอาดอกไม้นะแม่เฮาไปปลูก
เห็นตัวใดลูก
แม่บ่เห็นตัวใด
บ่เห็นแม่มือแปดด้านเลย
มันห้องมันแม่นนี่เด้เขาเจ้าว่าแต่ตัวใดมันห้องมันแม่นนะ
อืม
มันบ่ว่าซั่นล่ะ
ไหนเลขหยังลูกเลขหยังครับ
มันบ่มีดิยังนี่
เลขหยังครับ
มันมีแต่สีแดงจึ้งๆอยู่นี่ยะ
นี่ได้แม่แม่
เลขสาม เลขสามกับเลขหยังลูก เลขสามกับเลขห้า ปลาน้อยเห็นเลขสามกับเลขห้าบอกเบาแง่งด้วยลูก
เอาว่าดังๆลูก
เลขหยังลูก
เด็กหก
เลขหก เลขหกก็เลขหยังอีก
เด็กสี่
เลขหกก็เลขสี่บาทเนี่ย
64ก็แม่นเลขบ้านเลขที่ออกอี
นาน
นี่
น่ะ
นี่คนน้อยๆเห็นเป็น64แต่ว่าคันจับห้องออกๆสิมันแม่นรถที่เก่าเนาะ
ออกแล้วบัด ออกแล้วได้แม่ถูกแล้วได้นี่
ถือกแล้วเนี่ย
เลข 64ติ หมอนี่ว่า
ครับพอเดี๋ยววะ
คือ ไปเสี่ยง
น้องหยังลูก
โอ้ยบักหลาน้องหยังครับ
เคยวายมันบ่เคยวาย
บักลาน้อง
น้องหยังครับ
นี่แหละ
หยังลูก
น้องหยังซื้อหยังครับ
น้องหยังลูก หึ
เห็นเลขหยังก็ลูกเห็นเลขหยังก็
บอกแม่ไหมลูก
มึงนึง
เด็ก เด็กเด็กที่ครับ
ไปแล้วบัดนี้
ว่าเห็นหกกับสี่แหละเพิ่นว่าหกกับสี่
เอาตัว
นี่แหละคนน้อยบอกเด้อ
คือ
ซื้อกับบ้านเลขที่ตรงพร้อมแม่นบ่
เขา จะถาม โดนหลายมันหลาย
บ้านเลขที่คุณยายแม่นจ้ะ
แม่นแม่นแม่น
บ้านเลขที่คุณยายพอดี
คำเขาถามไปเขาบอกออกมาคำแรกเอารถ
เอ อ
กันมันหลาย
จักแล้วจับขึ้นมาตัวเทียบ่เห็นมันห้องจักเทียแหม
เจ้ แม่นโคตรพ่อกับห้องรถ ออกอีหลีเด้อ
ออกเด้อออกเด้อออก
ให้ลูกให้หลาน
ออก
อีหลีเด้อ
อัน
เด้อเจ้าที่เจ้าทางเนาะแม่เนาะ
ได้นำแหน่บ่ได้ซื้อข้าวกินกินแต่ข้าวนำพ่อแม่ประยุทธ์
เอออันนี้ปลูก
เพิ่นให้
จ้า
บ่มีนั่นเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาลูกหลานแม่บ่มีนา
โอ้ครับครับ เด้อ
คือเพิ่นแม่ลูกหละ
แต่ละน้องหยังลูกหลานน้องหยังหึ
สะเปา
น้องหยัง
น้องสะเปาแม่ลูก
น้องหยังลูก
น้องเปา
น้องเปา
น้องเปาครับ
โอ
น้องเปาเห็นอยู่ในท้องอันนี้
้ น้องเปา
64ว่าซั่นห้องตลอดเลยแหม
ออกออกออกอย่างเดียวเลย
เขาเห็นตัวเดียวดีว่า64 เท่านั้น
เออ 64
มันก็บ้านเลข
บ้านเลขที่ตรงกันพ่อหมอแม่
จ้า
พูดอ่ะ
เบิ่งเด้อ FC เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ คุณยายก็เบิ่งบ่เห็น ก็เลยเอิ้นหลานมาเบิ่งหลานเห็นที่แรกว่า3แล้วก็ว่า ก็เลยให้เบิ่งเรื่อยๆมาอีกเนาะค่ะเนาะ เห็น6เห็น4เพิ่นว่า นั่นล่ะค่ะแม่พิมพ์ก็เลยจับออกมาแบบนี้เนาะ อ้าวมันเป็นใส่โศกเฮาบ่ นี่ค่ะ35กับ64เป็นแนวทางเด้อค่ะเบิ่งนำกันเนาะ FC เห็นเป็นตัวใดเนาะ และอาศัยดวงเด็กน้อยนี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นจิตบริสุทธิ์เนาะ ถ้าผู้เฒ่าก็บ่เห็น เด็กน้อยเห็น นี่ล่ะค่ะ3564ขอนำแม่อุทัยเทวีเฮานี่ล่ะ ไปซื้อต้นไม้ต้นพุทธรักษาจ้ะขอนำคุณยายก็เลยเอาเงินให้เราซื้อขนม ก็ได้เห็นตัวเลขด้วยค่ะ แต่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตรงกับเลขแม่ปันวงกลมให้อย่างคักเลย35ตรงกับเลขรถพ่อลุงหลานผ้าไหมค่ะ3591 5391แล้วก็64ตรงกับเลขแม่พ่อยเลขแม่พ่อยเป็น94เนาะค่ะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันแม่พิมพ์ว่า ค่ะก็เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคันมักก็ลองเบิ่งบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้า ก็จักสิออกตัวใดดอกเลขใกล้มื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็พากันไปซื้อต้นไม้ซื้อหยังจะมาแต่งสวนรับโชครับลาภจ้า ไปโชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวด16พฤศจิกายน64เนาะค่ะ เห็นเลขอยู่ในท้องเพิ่นหลานน้อยเป็นผู้เบิ่งให้ อีก 2-3 มื้อก็ออกแล้วจ้ะ
ออกดีโพด
จังว่าเอา
เขาเจ้าก็ได้น้ำดีดีแต่ว่า บ่ได้น้ำเพิ่นดอก
เด้อ FC เด้อน้องเป่าให้เฮาแล้วเด้อค่ะ64ว่าซั่นเห็นแล้วเห็นเลขแล้ว
บ่ได้เฮาบ่ได้ไปถามเพิ่น
เอาปล่อยเพิ่นซะดินี่
ก็ไปลอง
ปล่อยซะ
ปล่อยซะนี่ไปลอง
เบิ่ง
ปล่อยจ้ะ
มึง
ค่ะสิได้โศกตัว
เฮาบ่ได้เฮ็ด
ได้โซเอามาขวดจังเลยวะ
คุณยาย <laughs> คุณยายจะเอาต้นไม้ให้ไปปลูกเห็นอัน
เอาละบ่
แม่อุทัยเทวีว่าซั่น
อันนี้มันออกสีม่วงนะลูกนี่
แม่บอกว่าแม่แม่ไหนอย่าง
จ้า
จ้ะ
อันบัดนี้อันใบซอยๆนั่นมันจะออก
ไปขึ้นไปครับแป้ง
เป็นง่ามเออ
เด้อค่ะเบิ่งเด้อ
ครับ
เขาเอิ้นหยังบ่
น้องเป่าให้แล้วเด้อค่ะ FC
ออกดอกโอ้ยงาม
โอ้บ้านเลขที่ของ
ค่ะบ้านเลขที่64
หลายเดี๋ยวเอาเงินมาให้น้องซื้อขนมหลาย
นี่เด้อค่ะเด้อมาซื้อดอกไม้นำคุณยายคุณยาย
ตะแบได้จักต้นแล้วตะแบ
สองต้นสองกอพ่อ
ขุดไปเห็นอันคางคกเนาะค่ะเนาะ
มีเหลืองไป
กอแล้วเนี่ย
ห้องออกออกอย่างเดียวเลย
เอ็นประมาณเอาให้เพิ่นอยาก
น้องเป่าก็เลยเห็นตัวเลขให้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขให้ 64 เพิ่นว่า เอ้า โชคหมานนำน้องเปาเด้อมื้อนี้ แต่บ้านเลขที่คุณยายก็ 64 เด้อ เอฟซี ถ้าเฮาได้โชคลาภนำกันเนาะ ถ้าผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ เนื้อย่างมีโชคนี่เลยค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนาะ ช่องแม่พิมพ์พารวย พาเอฟซีมาเที่ยว มาซื้อดอกไม้ไปปลูก มื้อนี้จะแต่งสวนรับโชครับลาภเฮาจ้ะ เฮาสิได้โชคหมานนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ งวดสิมานี่ 16 พฤศจิกายน 64 ก็สิได้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาโดนใจแท้เนาะ ได้ 64 เพิ่นว่าแม่อุทัยเทวีอยู่ในท้องเพิ่น